ค่ะ
ไก่ที่ไม่บอกต้องอยากเก็บ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อวัดป่าหกหกหนึ่ง
บ่ไกล
อันนี้อันท้ายอันไหให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะสำหรับผู้ใดที่บ่เคยเบิ่งเนาะค่ะ
เดี๋ยวพอดี
ผู้ใดยังบ่เคยเห็นเนาะ โชว์ได้อยู่บ่คะพระอาจารย์
ได้
โชว์ได้นะคะ นี่โชว์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งไหนี่พันได้แก่เด้อท่านผู้ชม
ตามหลักก็ แสนหนึ่งเขาก็ได้ยินหรอกให้ร้อย
ค่ะ ถ่ายให้พระ เออไม่ใช่ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
เขียนไปเขียนมาครับมีผู้ถาม อย่าว่าหน่อยเด้อพระองค์ เห็นเฮงลงเรื่อยๆแข็ง
อันนี้ไหที่ยังไม่ได้เปิดนะคะ อันนี้ตั้ง
คนเดียวว่าเงิน
จักปีก็สี่สี่ร้อย
แม่นเนาะโอ้ยอยู่บนก็มีหลายแล้วมั้ง
ก็ปีเนาะ
ให้งานกับกันนี่ล่ะมันมีครูมันอยู่
ค่ะ
เอามาสำรวจซะก่อน <laughs> อย่าฝ่าตั้ง
โอ้ยมันมีแล้วมั้งจะมีแล้วอันนี้เนาะ
โอ้ยเขาเขากับสายเพิ่นเนาะสีน้ำเงินแถว
เอาตรงนี้แหละเนาะ
มีครูอยู่
ค่ะ มากับพ่อบุญธรรมนำโชคนะคะ เฮงรุ่งเรืองห้าเก้า
แม่นบ่คือกันบ่
พระนางพญาองค์ดำนะคะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นเนาะหรือว่าใครที่มีแล้วก็แวะมาทักทายแอดไลน์เจ๊ตังหน่อยเด้อ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด นะคะ วันนี้ก็มีแฟนช่องนะคะฝากมาทำบุญกับพระอาจารย์นะคะห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมเจ๊ตังก็ถวายพระอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่ามีใครโชคดีหรือเปล่าเนาะถ้าใครโชคดีก็อยากทำบุญก็ทักทายมาเด้อจ้า จักสิเว้าภาษาใดเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาจังสันล่ะเอาตามที่เจ๊ตังเว้า <laughs> เว้าหลายภาษาไทยแน่ลาวแน่
เอาออกมาโซ่ว่าแม่มีไห
อัน ค่ะ
เทพื้น
ค่ะ
อ้อมตะล่าออกมาอีก
อันอันบ่เทโซนับบ่ค่ะนี่
นะ
บ่นับลองเบิ่งบ่
อืมบ่บ่นับละ
ประมาณห้าสิบ
ระหว่างประมาณห้าสิบหายนึงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเจ๊ตังจะถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็เดี๋ยวยังไงก็ไปทักทายแอดไลน์เจ๊ตังเด้อเพราะว่านี่มันค่ำแล้วก็คงจะ ไม่ไม่เทให้ท่านผู้ชมดูนะคะอันนี้คือ
รวยอยู่นำอาจารย์พระครูบางเนี่ยเนาะองค์นี้เนาะ
พระนางพญา
โอ้ย โซนสู้นุ่งเพิ่นบ่ได้หรอก
อันอันเข้าโค้งเลยเนาะเนื้อแดงพิมพ์เนื้อแดง
เขาโค้งเนื้อแดง
เขาโค้งเนื้อแดงอันนี้นะคะเนื้อดำนะคะท่านผู้ชมเขาโค้ง
อันนี้สวยมากเลย
เนื้อดำ
เนาะเพิ่นแกะเออสวยว่ะ
โค้งเนื้อดำ
เนื้อดำสวยงามมาก งามบ่งามงาม ผู้ใดอยากเป็นเจ้าของกระทักทายแอดไลน์มาเด้อท่านผู้ชมผู้ใดมีบุญวาสนาจังสิได้เป็นนะ จังสิได้ไปบูชาแม่บอกผิด <laughs> ผู้ใดมีบุญวาสนาจังสิได้ไปบูชาไว้อยู่บ้านเป็นสิริมงคลโชคลาภวาสนาการงานการเงินนะคะ ค้าขายร่ำรวยดีหมดทุกอย่างได้เนาะค่ะพระอาจารย์เนาะ
เนี่ย สุดยอดของพระคือพระนางพญา
อ่า สุดยอดของพระคือพระนางพญานะคะถ้าใครยังไม่รู้นะคะประวัติพระนางพญาก็ไปที่ Google เด้อท่านผู้ชมเจ๊ตังกับบ่มีความรู้หลายกันหรอก เพราะฉะนั้นอาจจะพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยนะคะ
ถามผู้ใหญ่ ถามผู้ใหญ่กูก็ได้
ค่ะ ค่ะยังไงก็ไปหาลุงเกิ้ลก็ได้เด้อ
ถามพ่อใหญ่กู
อ๋อ อาจารย์ได้มาใส่
นะไม่ว่าจะใส่ยังไงเนาะตั้งสมเด็จเนาะจะถามได้เลย <laughs> มีครูอยู่หรอกไปให้หรอกคือกันนี่ล่ะ
พระอาจารย์ก็ให้เจ๊ตังไปแล้วค่ะท่านผู้ชม
อีกองหนึ่งว่า
พิมพ์เทวดาบ่
ของผมงามกว่าของพ่อใหญ่บุญธรรมมันนี่ว่าอยู่
ป้าประมาณธรรมดา
สุดยอดแล้ว
ได้จักเที่ยวอ่ะสิให้
นะ พอดีว่า
ผมผมบ่เคยได้พระสวยจักเทื่อไหม
พระเพราะว่าเจ้าก็บ่เคยเล่นพระเนาะเขาก็คนบ่เล่นพระก็บ่รู้ว่าพระองค์ใดเป็นจั่งใด
สมเด็จที่เจ้าเห็นมาได้หลายเจ้าข้อมาเนี่ยแค่องค์นี้มัด
แม่นบ่
อืม
ปา
แค่
ดแม่นบ่โอ้คือคักแท้งามงาม
แย่เลยแต่อยู่เฮียน
เอามาโชว์แฟนช่องนะ
หมดเฮียนมันสิงามกว่าองค์นี้
ค่ะโอ้สุดยอดเลย
โอ้เนี่ยสุดยอดองค์พระก็งามนะ
คือคักแท้บัดนี้ แม่นบ่
เจ็บอย่าง
ปาด
แม่นอยู่งามอีหลี
เจ็บ
บ่งาม
เจ็บเพิ่นนะ
โอ้
เอามาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยว่าจะบอก
องค์พิมพ์เดียวกันกับ ห้าร้อยล้านเอ้ย
ตัวเลข
ห้าสิบล้าน
นี่พระอาจารย์เอาให้
ค่ะ
พระอาจารย์วัดป่าหกหกหนึ่ง
งามอยู่บ่ค่ะ
เมตตาให้บุญธรรมนำโชค
เอาคือว่าสิเมื่อแล้วบ่เป็นหยังเลยล่ะเมื่อโลดเมื่อแหม่อันนี้ให้เจตังก็ได้ท่านผู้ชมพอบุญธรรม
พระสมเด็จ
ลงรถมาปะสิ
เพิ่นว่ามันค่ำแล้วเพิ่นอยากเมื่อแล้วเนาะนะคะสวยงามมากค่ะว่าสิบอกตัวเลขเห็นพระก็เลยจับพระมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเทื่อไผสนใจบ่ต้องห่วงดอกตัวเลขงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้กะก็มีคนโชคดีหลายอยู่คันไผโชคดีก็อยากทำบุญก็ทักทายมาโลดเด้อเจ๊ตังก็เอามาถวายอันพระอาจารย์คือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากจะบูชาพระนะคะอยากจะบูชาเนาะก็ลองทักทายแอดไลน์มาเด้อเพื่อถูกใจอาจจะได้เป็นเจ้าของนะคะจะได้มีโชคลาภ
พระสุดนี่อยู่นำอาจารย์บ่มีหรอก
การงานการเงินค้าขายร่ำรวยนะคะ
พระสุด
ในปีใหม่นี้เนาะ
มีแต่อยู่นี่พระสุด
อันนี้ของพ่อบุญธรรมอ่ะเขียนเสร็จหรือยังเดี๋ยวจะได้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะสำหรับตัวเลข
อาจารย์ อาจารย์อาทิตย์ป่ะ
บ่แล้ว
ตัวเลขเอ่อเดี๋ยวจะเอาตัวเลขสูตรให้ดูเนาะ
บ่ได้มาแต่นำพญาทิต
เฝ้าหลายกับยาวาเด้อท่านผู้ชม
ซุมพญาทิตก็บ่มี
มาจะเขียนให้เสร็จ
มีแต่อยู่นี่
อันนี้พระอาจารย์เขียนแล้วแต่ว่ามันเป็นปากกาเนาะเจ๊
อาจารย์รุ่นก็บ่มี
แล้วก็อาจารย์รุ่นนี้เนาะหลายเนาะ
ตังจะเอา เมจิกสีน้ำเงิน
อาจารย์รุ่นก็บ่มีซุมสุด
เขียนทับนะคะ กำลังกำลังอันเห็นพระรถแบบว่า เจ๊ตังก็อยากได้ ไว้เป็นที่ระลึกเนาะท่านผู้ชมเอาไว้บูชา ให้เป็นสิริมงคลกับเจ้าของแล้วก็ครอบครัวนะคะ ก็เลย ถ่ายให้ดูเนาะเมื่อกี้เนาะ ถือว่าเป็นบุญวาสนาพ่อบุญธรรมกับ เจ๊ตังเนาะ พระอาจารย์ท่านเมตตาให้กับพ่อบุญธรรม เอ่อองค์พระสมเด็จด้วยเนาะค่ะพระอาจารย์
แม่น
ซื้อเพิ่นมาจากไหนคะเนื้ออหย่างค่ะ
เด็ดวัดระฆังเนี่ยบ่นั่นดอก
สมเด็จวัดระฆัง
ก็มีแนวเดียวกันนะวัดระฆัง
ฮะ
มวลสารก็มีแนวเดียวกันล่ะ
โอ้สมเด็จวัดระฆังค่ะ
แค่บอกว่าวัดระฆังนี่ก็รู้จักแล้ว
โอ้บอก เราให้ฟังนี่ว่าแม่นหยังได้กำลังเขียนไอ้ โชคลาภให้อยู่ คำปันได้กับมาเป็นหยังบอกเพราะว่าท่านผู้ชมว่าให้มา ตามพระอาจารย์หน่อย มาถึงที่แล้วเมื่อเช้ามาตั้งแต่เช้าแต่ว่าคนเยอะนะคะก็เลย ขอตัวกลับไปก่อนแล้วก็กลับมาใหม่
อื่นก็บ่ว่าง
บอกค่ะ ใครเข้ามารับชมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อผู้ใดอยากโชคดีนั่น กดไลค์กดแชร์เธอโชคดีก็จะได้บูชาพระอัน องค์นางพญา นะคะ เนื้อแดงก็เนื้อดำใครชอบองค์ใดก็บูชาไปได้จะได้มีโชคลาภ ใส่ปีใหม่นี้เนาะค่ะเนาะ อ่ะโอเคเรียบร้อยสำหรับตัวเลขที่ พระอาจารย์ให้มาเนาะ นี่นะคะเป็นตัวเลขนะคะ ของตัวเลขโชคลาภวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สองตัวหนึ่งหกหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ สองตัว
เด่นบนยังเก็บตังค์ เด่นบน
นี่แหละเด่นบน ท่านผู้ชมก็ดูเอานะคะสำหรับตัวเลขที่ได้มานะคะว่าหลักไหนเป็นหลักไหนนะคะตัวไหนเด่นตัวไหนรองนะคะ ก็ นี่นะคะ สามตัวก็จะมีสามตัวโชคลาภสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งหกสี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งแปดนะคะ ป้าสามตัวงวดเมื่อกี้นี่เนาะค่ะพระอาจารย์เนาะ
อืม
โอ้ยเกือบเข้าไหม
พระอาจารย์เน้นตัวใดครับเนี่ย
แต่ว่า พระอาจารย์พระอาจารย์บ่ได้อันบ่ทันได้อันเมฆเด้อนี่แต่ว่าหากมันก็บ่เยอะ
เป็นใบวงกลมเนาะ
อืมทางใต้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงก็อยู่ข้างล่างนี่ไง
อ๋อสามตัวอ๋ออ๋อ สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งหกกับหนึ่งสี่หกนะคะอ่าท่านผู้ชม ถ่ายให้ดูใกล้ๆชัดๆเด้อ สี่มาเด้องวดนี้เด้อ สี่สวยสี่สวยนะคะ เด่นสี่ ลักลอยเด่นสี่ร่องหนึ่งมาสั่นลักลอยเด่นสี่ร่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ผมว่าว่าสามมันมาหลายโพดถือรถแล้วสามศูนย์สาม
เนาะค่ะ แต่ว่าก็ต้องมีคนถือนะคะพระอาจารย์เพราะว่ามีคนคอมเมนต์หลายนะคะว่า
ก็สิ
ตัวเลขพระอาจารย์เขานะคะ
ก็สิถือนะ
ค่ะผู้ใดถือกะ
สามกับศูนย์นอนเยี่ยงกันทำไม
ทักค่ะ สามศูนย์หนึ่งสามศูนย์สองนะคะพระอาจารย์
เนี่ย
ศูนย์สามหนึ่งศูนย์สามสองด้วยเนาะค่ะเนาะ
แม่น
โอ้ยเป๊ะๆเลยท่านผู้ชมแล้วก็มีคนซื้อขึ้นซื้อลงอยู่ดอกเจ๊ตังก็มั่นใจว่ามีคนถืออยู่ค่ะ ผู้ใดอยากทำบุญก็ทักทายมาเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็กำลังกำลังสร้างหันนี้อยู่เทพื้นเทหยังรอบวัดเนาะค่ะเนาะ ใครอยากทำบุญก็ทักทายอย่าคือมื้อนี้ก็ มีคนร่วมทำบุญมาด้วยนะคะ อ่าตัวเลขตัวเลขให้ดูนะคะ
ปีหกสี่สิให้สิให้หมดปีนั่นล่ะปีหกห้า เงียบ
แสดงว่าปีหกสี่นี่ตัวเลขสิเข้าเนาะค่ะ
อืม
ปีหกสี่ตัวเลขจะเข้านะคะพระอาจารย์บอกแต่ว่าสำหรับใครที่เสี่ยงโชคลาภก็ต้องมีเดิน เอ่อเดินขึ้นถอยถอยหลังลงบ้างก็ได้ ขึ้นอยู่กับ เอ่อดวงของแต่ละคนเนาะโชคลาภวาสนาอาจจะเป็นของท่านก็ได้เด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะเดี๋ยวยังไงถ้า เอ่อสนใจที่จะทักทาย เกี่ยวกับเอ่อ พระองค์พระนางพญานะคะเนื้อแดงกับเนื้อดำ ก็ทักทายมาคุยกันเนาะกับเจ๊ตังเด้อศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ดนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ